กลางส่งมาให้วินครับ วินลองแล้วก็ส่องเกือบเบียดเสาเข้าเหมือนกันครับ สวยครับอังเปาอังเปาขึ้นมาให้วินวินยกมาเอาบอลล้นแม่คามคานไปนิดนึงฮะ
ให้ชัดเจน
ใช่ป่ะโยนบอลมาให้วิน วินเอา
วินเล่นใหม่
อยู่ที่วินครับวินยกไปแม่พยายามจะยิงเลยครับ ตอนนี้ชิง วินยิงโอ้โหนิดเดียว
ที่เมืองยาก
บอลเจปัดมาวินนี่ครับโอ้เรียบร้อยครับแม่คลายความกดดันได้แล้วครับประตูที่2มาแล้วครับ
นะครับของ
วินยกไปเจฟจับบอลไม่อยู่ครับแม่เสียดายครับลูกนี้
ลงบอลลง บอลลงลูกวินบอลลง control ให้ได้ control ให้ได้
ขยับเร็ว
เดี๋ยวแรกไป2-1ใจเย็นๆ
โอ้โห
พยายามถึงที่เจฟครับเจฟปาดมาหน้าประตูอยู่ที่เจฟอยู่ที่วินครับจะปาดด้วยซ้ายมา
ได้เข้าชิงชนะเลิศ
เล่นต่อ วินยิง
ทีมแพ้
โอ้โหผ่านหน้าประตูไปนิดนึงฮะ วินลองยิงโอ้โหเกือบครับ
เบอร์18
วินชิปไปแม่ข้ามคันนิดนึงฮะ
การพัฒนาของเด็กแต่ละคนนี่เดี๋ยวโค้ชก็
วินยิงโอ้โหลูกนี้เกือบได้เหมือนกันครับ